ถึงเรื่องความพร้อมทีมตอนนี้หน่อยครับ
ก็ความพร้อมของทีมตอนนี้ก็ พร้อมเกือบ 100% แล้วนะครับก็ตัวผู้เล่นอะไรต่างๆเราก็ซ้อมมา2 เดือนครึ่ง2เดือนครึ่งแล้วนะฮะก็2
ครับ
เดือนแล้วก็เรียกว่าเราก็ซ้อมนานกว่าคนอื่นเขานะฮะเตรียมทีมได้นานกว่าคนอื่น
ครับ
ครับ
กับตอนนี้เห็นว่าสนามก็เริ่มปรับปรุงตรงนี้ไปถึงไหนแล้วครับเรื่องสนาม
เอาจริงๆก็ความพร้อมของสนามนี่ก็ 90% คาดว่าถึงวันแข่งเนี่ยนะฮะก็คงจะ สมบูรณ์เกือบร้อยนะฮะก็คือ เหลือการตกแต่งภายในเล็กๆน้อยๆนะฮะส่วนในเรื่องของไฟสนามกับในเรื่องของ พื้นสนามอะไรต่างๆตรงนี้ก็คงเรียบร้อยนะครับ
กับโอเคล่ะด้วยตัวผู้เล่นเวลานี้ต้องบอกว่าลำปางเปลี่ยนผู้เล่นส่วนผู้เล่นเยอะพอสมควรตรงนี้ครับมองเป้าหมายทีมยังไงบ้างครับ
เป้าหมายของเราก็ปีแรกนะฮะก็คือขอให้ อยู่รอดนะฮะในลีกสูงสุดนะครับแล้วก็มาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับเราก็ อยากจะให้อยู่รอดได้หลายๆฤดูกาลนะครับแต่ยังไงก็คือเป้าหมายอันดับแรกก็คือขอให้อยู่ใน Thaileague ในปีนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
ให้เฮียยื้อฝากถึงแฟนบอลลำปางหน่อยครับ
ครับก็ ผมก็อยากจะบอกว่าการที่ ขึ้น Thaileague เนี่ยนะฮะมันยากนะฮะแต่การที่จะทำให้เรา อยู่ใน Thaileague ได้นานๆเนี่ยนะครับมันยากยิ่งกว่านะครับก็แฟนบอลก็เป็นผู้เล่นคนที่12นะฮะเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะสนับสนุนนะครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนแฟนบอลทุกคนนะฮะทั้ง ที่อยู่ในตัวลำปางเองแล้วก็ที่พัดถิ่นนะฮะ ฝากมาให้เชียร์กำลังใจพวกเราเยอะๆครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ยื้อครับ
ขอบคุณครับ